สวัสดีค่ะวันนี้พูดเรื่องเงินเดือนเชฟเงินเดือนเท่าไหร่นะคะเงินเดือนเชฟจะได้26,000ก่อนหักภาษีนะคะ อันนี้เงินเดือนเชฟระดับปกตินะคะ ไม่ได้ระดับหัวหน้านะคะ หรือเงินเดือนพนักงานทำความสะอาดนะคะ หรือโรงงานนะคะ หรือพนักงานบริษัททั่วไปก็เริ่มต้นด้วย 26,000 โครนนะคะ ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาจะพูดหลังหักภาษีนะคะ เพราะเวลารับเงินนะคะเขาจะหักภาษีไปเลยนะคะ เราก็จะได้ใช้จริงๆหลังหักภาษีนะคะ แต่บางทีเราก็ทำ OT ทำอะไรได้ก็ได้เงินเพิ่มนะคะ จาก 26,000นะคะ เงินเดือนก็จะไม่เท่ากันนะคะ ที่นี่นะคะนายจ้างเขาจะถามเรานะคะว่าเราจะเสียภาษีที่ 32 หรือ 35%นะคะ อันนี้เพื่อนๆต้องเป็นความรู้นะคะ ถ้าเราเสียภาษีน้อยนะคะ เราเลือก 32%นะคะ บางทีนะคะการคำนวณภาษีสิ้นปีนะคะ เราต้องเสียเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเราให้เขาหักภาษีเยอะไปเลยนะคะ 35%นะคะ พอสิ้นปีเขาคำนวณภาษีอีกรอบนึงนะคะ เราก็จะได้ภาษีคืนนะคะ อีกอย่างหนึ่งคนที่อยู่สวีเดนนะคะ ถ้ารายได้ไม่เยอะนะคะ เป็นแม่บ้านหรือกินเงินตกงานหรือกินเงินลูกนะคะ เราต้องเสียภาษีเพิ่มนะคะ ตอนสิ้นปีนะคะ แต่ถ้าคนทำงานเยอะๆนะคะ จะได้ภาษีคืนนะคะ ตอนสิ้นปีนะคะ อีกอย่างหนึ่งคนที่ได้เงินเดือนที่นี่สูงๆแล้วประมาณ 40,000ถึง50,000นะคะเขาต้องหักภาษี 50%นะคะ ยิ่งทำงานเยอะเงินเดือนสูงก็ต้องเสียภาษีเยอะนะคะหักมาแล้วก็เงินเดือนก็ไม่ต่างกับคนทำงานระดับกับปานกลางนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่สวีเดนก็จะไม่มีคนรวยเยอะๆนะคะ ก็จะมีคนระดับปานกลาง แล้วก็ไม่มีคนจนนะคะ ยกตัวอย่างเราครอบครัวเรานะคะ แต่ก่อนสามีเราทำงานต่างจังหวัดไปอยู่นอร์เวย์ไปไปกลับๆนะคะจะได้เงินเดือนสูงนะคะ แต่พอหักภาษีเหลือเงินนิดเดียวนะคะแล้วเราก็ไม่มีโอกาสทำงานด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องดูลูกนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะ เราทำงาน2คนดีกว่าให้สามีกลับมาทำงานที่สวีเดนนะคะ ที่สวีเดนนะต้องทำงาน2คนนะคะ ถึงจะพอค่าใช้จ่ายนะคะ ถามว่าเงินเดือน 26,000พอไหมคะระดับปานกลางนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ใช่ฟุ้งเฟ้อนะจะมีกินมีเก็บนะคะ ถ้าเทียบกับค่าครองชีพนะคะ เราไม่เคยได้ไปกินอาหารนอกบ้านนะ นอกจากเป็นงานสำคัญจริงๆนะคะถึงจะได้ไปกินอาหารนอกบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เมืองไทยนะไม่ต้องคิดว่า 26,000นี่คือเงินเยอะเงินมากมายนะคะ เราก็เป็นเงินปานกลางนะคะ วิธีเก็บเงินของเราคือทำอาหารกินในบ้านนะคะ แต่เราไม่ประหยัดเรื่องกินนะคะ ซื้อกินเต็มที่นะ หมูอย่างดีเนื้ออย่างดีนะคะ ยังไงก็ถูกกว่าไปกินร้านอาหาร อีกอย่างก็คือห้ามเป็นหนี้ห้ามหยิบยืมเด็ดขาดนะคะ ถ้าในสวีเดนนะคะ ถ้าใครมีรายได้นะคะ มี income นะคะทำบัตรเครดิต อะไรง่ายมากเลยนะคะ สมัยก่อนทำงานนะคะ จะโทรมาเลยนะคะ คุณจะทำบัตรเครดิตไหมคะ บัตรเครดิตสำหรับไปเที่ยวนะคะ กู้เงินก่อนแล้วไปเที่ยวก็มีนะคะ อย่าไปทำนะคะ เงินยืมคือเงินอนาคตนะคะ สมมติเดือนนี้เราใช้ 26,000ไม่พอนะคะ แล้วเราไปกู้มาอีกนะคะเงินต่อเดือนต่อไปนะคะ เราก็ต้องสมมติเรากู้มา 5,000 ใช่ไหมคะ เงินเดือนต่อไปเราก็ต้องใช้ 21,000นะคะ ก็ยิ่งต้องประหยัดต้องรีบนะคะ ไปอีกนะคะ คราวนี้เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกู้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเงินกู้เงินต่างๆนะคะ ที่เอาบัตรเครดิตไปรูดนะคะ ที่นี่นะคะ ถึงเวลาปุ๊บนะคะ ต้องใช้ปั๊บเลยนะคะ อัตโนมัติถ้าเราเกินวันนะคะ ก็จะเสียค่าปรับนะคะ ค่าปรับก็สูงนะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ จนวันหนึ่งคุณไม่มีใช้เขานะคะเขาก็จะมายึดทรัพย์นะคะ เป็นบุคคลล้มละลาย มีทีวีมีอะไรก็ต้องไปขายหมดนะคะ แต่คนที่นี่นะคะเวลาบุคคลล้มละลายปุ๊บเขาก็จะมีบ้านให้อยู่นะคะเขาจะยึดของคุณไปหมดเลย แล้วก็ คุณไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แล้วก็เขาเวลาคุณทำงานนะคะเขาจะหักเลยนะคะหักจากเงินเดือนคุณไปเลยนะคะ จนกว่าคุณจะใช้หนี้หมดนะคะ ก็เหมือนได้เกิดใหม่นะคะ แล้วก็คุณสามารถซื้อบ้านซื้ออะไรได้อีกนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ที่เพื่อนๆที่คนสวีเดนนะคะ ที่รู้จักนะคะเขาบอกเขาเข็ดเลยนะคะ อันนี้ห้ามเป็นหนี้บัตรเครดิตที่สวีเดนนะโหดนะคะ เขาจะไม่มีฟังเหตุผลว่าพ่อป่วยอะไรเหมือนเมืองไทยนะคะ ไม่มีนะคะ หลบหนีไม่ได้นะคะ เขาเปิดคอมพิวเตอร์มาปุ๊บนะคะ ก็รู้หมดเลยนะคุณอยู่ที่ไหนคุณทำงานอะไร คุณมีได้เท่าไหร่นะคะ คือที่นี่เขาเช็คได้ทุกอย่างนะคะ แม้แต่ไปโรงพยาบาลนะคะ เราก็ต้องหมาย person number คือบอกหมายเลขบัตรประจำตัวของเรานะคะ หมอเขาก็จะ read ข้อมูลมาหมดเลยเนาะคุณเคยป่วยเป็นอะไรอะไรเงี้ย คือว่าข้อมูลของเราที่คนที่อยู่ในสวีเดนเขาจะอยู่ในระบบทุกอย่างนะคะ มีแม้กระทั่งสามีคุณชื่ออะไรนะคะเงินบ้านหลังราคาเท่าไหร่นะคะ อยู่สวีเดนยังไงให้มีกินมีใช้มีเก็บนะสำหรับความคิดเห็นของเรานะคะ ต้องทำงาน2คนนะคะ เงินเดือนน้อยเงินเดือนมากแต่ต้องทำงาน2คนนะคะ ต้องมี income เข้า2คนนะคะ เราไม่กินอาหารนอกบ้านนะคะ และที่นี่การทำงานเคร่งเครียดนะเป็นเมืองหนาวนะคะ แล้วก็เราจะหมด passion ในการทำงานนะ ถ้าเราไม่ไปเที่ยวนะคะ ที่บ้านเราจะตั้งเป้าเลยนะคะ ปีหนึ่งต้องไปเที่ยวนะคะ แต่เราไม่ได้ไปเที่ยวหลายปีนะก็เศร้าเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่โควิดนะคะ แล้วก็ติดปัญหาหลายอย่างนะคะ แต่เราแนะนำนะคะ ไปเที่ยวนะคะ เราต้องวางแผนนะคะ1ปีล่วงหน้านะคะ เก็บทุกเดือนนะคะ สมมติเก็บเราตั้งเป้าไว้ปัน500,000นะคะ
บาทนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ
สำหรับครอบครัวแล้วนะคะ500,000นี้สำหรับไปเที่ยวโดยเฉพาะนะคะ ก็เราสามารถใช้ได้หมดเลยได้อย่างสบายใจนะคะ เพราะว่าเวลาไปเที่ยวนะคะ เราก็จะมีค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าอะไรอยู่ที่นี่นะคะ แต่ถ้าเราเก็บเงินไปเที่ยวส่วนนี้ไปเที่ยวเลยนะคะ ก็ใช้มันหมดไปเลยนะคะ มันจะมีความสุขมากนะคะ แต่ถ้าเราเอาเงินเดือนนะคะ เวลาไปเที่ยวคนที่นี่เขาจะมีเงินเดือนนะคะเขาจะได้เงินพักร้อนนะคะ แต่อย่าเอาเงินส่วนนั้นไปใช้นะคะ มันจะไม่มีความสุขนะคะ มันก็จะมีค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟอยู่ที่สวีเดนนะคะ แต่ถ้าเราเก็บเงินไปเที่ยวโดยเฉพาะนะคะ เราจะสามารถใช้ได้จ่ายได้แบบมีความสุขนะคะ ไม่ต้องประหยัดนะคะ การเที่ยวของเราคือรางวัลนะคะ ที่เราทำงานมาตลอดทั้งปีนะคะ เราจะแนะนำเพื่อนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ ค่าใช้จ่ายสูงไปเที่ยวยุโรปนะคะ ถูกมากนะคะ ตั๋วเครื่องบินเหมือนกับไปเที่ยวบินไปภูเก็ตนะคะ ค่าครองชีพที่สเปนกรีซอิตาลีนะคะ ถูกกว่าสวีเดนเยอะนะคะ คนสวีเดนก็นิยมไปเที่ยวสเปนนะคะ หรือว่าเวลาเขาปลดเกษียณแล้วนะคะ เขาก็ไปอยู่สเปนกันเยอะนะคะ ขายบ้านขายอะไรที่นี่นะคะ เพื่อนสามีเราก็ไปอยู่นะคะค่าครองชีพก็ถูกนะคะ อาหารการกินนะคะแล้วอากาศร้อนนะคะ ถามว่าเมืองไทยก็ชอบไหมคะ ก็ชอบนะคะ แต่เมืองไทยนะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือค่ารักษาพยาบาลนะคะ ที่ค่อนข้างจะสูงนะคะ ถามว่าที่นี่เขามีประกันนะคะ มีนะคะ แต่ว่าเขาประกันไม่ครอบคลุมนะคะ อย่างเช่น เราคนรู้จักคนหนึ่งนะคะ มีฐานะนะคะ เขาป่วยเป็นโรคหัวใจนะคะ ต้องย้ายกลับมาที่นี่นะคะ
ค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะขนาดของคนรวยนะคะ
ถ้าเที่ยวยุโรปแบบประหยัดนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวนะคะ เราแนะนำให้จองโรงแรมแบบ inclusive นะคะ คือเขามีอาหารอะไรให้พร้อมนะคะ จะประหยัดนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มให้ตลอดนะคะ ที่ยุโรปนะคะจะมีอาหารระหว่างมื้ออาหาร ค่ำอาหารเช้าอาหารกลางวันนะคะ ก็จะมีกินตลอดนะคะ ถ้าเราไม่ได้จองแบบ inclusive นะคะเปลืองมากเลยนะคะ เพราะว่าเราไปพักร้อนเราจะดื่มเยอะนะคะ เพราะอากาศร้อนนะคะ อาหารที่โรงแรมนะคะ อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็มีทุกอย่างนะคะ เรายกอย่างยุโรปเหนืออย่างสวีเดนนะคะ ถ้าเราจะกินร้านอาหารที่อร่อยนะคะ เราต้องไปกินที่โรงแรมนะคะ แต่ถ้าเราไปเมืองไทยเนี่ยเราจะหาร้านอาหารอร่อยๆได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าสวีเดนนะคะ เราไปกินโรงแรมนะคะ ราคาปกตินะคะ ราคาไม่ได้ชาร์จสูงกว่าข้างนอกนะคะ แต่อาหารก็จะดีมากนะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ แล้วยิ่งอาหารค่ำนะคะ เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะดื่มโหดื่มไม่อั้นนะไวน์นี่เสิร์ฟตลอดนะคะ อาหารนี่แบบเราแทบจะไม่ได้แตะอาหารนะคะ แล้วก็มีชีส มีแครกเกอร์ มีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เป็นอาหารสวีเดนล้วนๆแท้นะคะ แล้วก็มีกุ้งนะ เราชอบกุ้งสวีเดนนะเขาหวานดีนะคะ อาหารค่ำประมาณเราจำไม่ได้ละเอียดนะคะ สามีเราเสียเงินนะ ประมาณ 190 โครนต่อหัวนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ กินได้ไม่อั้นเลยนะคะ ดื่มไม่อั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารกลางวันนะคะประมาณ 149 โครนต่อหัวนะคะ ก็กินไม่อั้นนะคะ ตัดปัญหานะคะเวลาไปกับครอบครัวใหญ่แบบเรานะคะ ลูกอะไรกินไม่เหมือนกันนะคะ ก็บุฟเฟ่ไปเลยนะคะ เลือกตักตามชอบนะคะ เรากินไม่อั้นเลยนะคะ อันนี้แนะนำคนจะมาเที่ยวสวีเดนนะคะ คนสวีเดนนิยมไปเที่ยวสเปนไทยกรีกนะคะ เราเคยไปเที่ยวสเปนนะคะ สเปนนี่ค่าครองชีพถูกกว่าสวีเดนนะคะ แล้วอาหารราคาจับต้องได้เราสังเกตนะคะไปเที่ยวสเปนนะคะ ร้านอาหารนะคะ คนเต็มหมดนะคะ ต้องจองนะคะ นี่เราคิดแบบการตลาดนะคะแสดงว่าค่าครองชีพเขา ถูกนะคะ เขาสามารถไปกินร้านอาหารอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ที่สวีเดนไม่สามารถไปกินได้อย่างนี้ทุกวันนะคะ ที่สเปนนะตกค่ำมานะคะก็กินเขาดื่มกันนะคะก็ชิลๆนะคะ ใช้ชีวิตเหมือนคล้ายๆเมืองไทยเลยนะคะ อันนี้แนะนำหลานๆลูกๆนะคะ ที่อยู่เมืองไทยนะคะ ถ้าอยากไปเที่ยวนะคะ เก็บเงินนะคะ1ปีนะคะ เก็บเงินไปเที่ยวกับเพื่อนๆ เที่ยวในเมืองไทยนี่แหละนะคะ แล้วเราจะได้ passion นะคะในการทำงานนะคะ เราจะได้มี ประสบการณ์นะคะ อันนี้สำคัญมากสำหรับเด็กๆนะคะ วัยรุ่นนะคะ ส่วนที่เพื่อนๆที่มีภาระที่บ้านนะคะ เราเข้าใจนะคะ บางคนนะคะ เงินเดือนเป็นแสนนะคะ ถ้าเทียบกับเงินไทยนะคะ แต่ซื้อมะละกอลูกนึงเขายังไม่กล้าซื้อนะคะ เพราะเขาคิดถึงคนเมืองไทยก่อนอันดับแรกนะคะ เพราะฉะนั้นคนเมืองไทยก็ต้องคิดถึงเขามากนะคะ อันนี้เราแนะนำนะคะ เพื่อนๆนะคะ เราก็ต้องซื้อกินเลยนะคะ เราทำงานเหนื่อยๆนะคะ ซื้อกินไม่ต้องประหยัดขนาดนั้นนะคะ เราต้องให้รางวัลชีวิตเราบ้างนะคะ สมมติว่าเราไม่อยู่แล้วนะคะเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ไหมเราว่าเขาอยู่ได้นะคะเขาก็ไม่ตายตามเรานะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ ให้ได้ที่เราให้นะคะ แต่ว่าอย่าไปเบียดเบียนตัวเองมากเบียดเบียนครอบครัวนะ มันจะไม่มีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตในสวีเดนนะคะ ถามว่าคนที่เมืองไทยมีปัญหา มีปัญหาตลอดเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหลานเดี๋ยว ครอบครัวมี 10 มี 5 คนก็จะมีปัญหาเรื่อยๆนะเดือนหนึ่งก็มีถ้าใครมีสมาชิก 5 คนก็จะผัดกันนะคะ 5 คน 1 เดือนนะคะ ปัญหาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถแก้ปัญหาให้ใครได้หมดนะคะ เราก็ต้องคิดถึงตัวเราแล้วก็ครอบครัวของเราที่อยู่สวีเดนนะคะ เพราะว่าไม่มีใครช่วยเหลือเรานะคะ อยู่ที่นี่นะคะ เราต้องช่วยเหลือกันเองนะคะ2คนนะคะ อันนี้เราไม่ได้เห็นแก่ตัวนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเอาตัวให้รอดนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ โดยไม่เบียดเบียนใครแล้วก็ไม่พึ่งพาใครนะคะ เพราะไม่มีใครให้พึ่งพาค่ะที่นี่นะคะ เราตัวใครตัวมันนะคะ กว่าที่เราจะได้ความคิดแบบนี้ก็หลายปีนะคะ ปรับตัวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มา ลองดูปัญหาต่างๆนะคะ ลองมาประมวลผลแล้วลองแก้นะคะ แก้ให้ทุกอย่างทุกวิธีนะคะ ก็ต้องมีปัญหาใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ คนที่เคยมีปัญหาเขาก็จะไม่เคยแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ เราไม่ได้ไปต่อว่าเขานะคะ แต่ว่าเราอยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าเราอยู่ที่สวีเดนนะคะ เราก็ต้องรักตัวเองบ้างนะคะ ให้รางวัลชีวิตของเราบ้างนะคะ อย่าให้คนอื่นเขาหมดนะคะ จนลืมนึกถึงตัวเองนะคะ ช่วงนี้ก็มาบ่นๆให้เพื่อนๆฟังเลยนะคะ ช่วงนี้ฮอร์โมนตกนะคะ อากาศหนาวนะคะ ช่วงประมาณเดือนธันวาเป็นอย่างนี้นะคะ มืดๆนะคะ จะเป็นฮอร์โมนตกนะคะ เพื่อนๆก็ต้องซื้อวิตามินมากินนะคะ วิตามินที่ห้างเออราเบียนะคะ ถูกมากนะคะ 10-20 บาท ถ้าเราไปซื้อร้านขายยาจะแพงนะคะ เพื่อนๆลองไปดูนะคะ ที่สวีเดนไม่มีแดดนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะทุกคนจะฮอร์โมนตกนะคะ จะเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เราจะขาดวิตามินดีนะคะ เพื่อนๆไปซื้อวิตามินดีที่ใส่น้ำฟู่ๆกินก็ได้นะคะ ดื่มแทนน้ำนะคะ หรือว่าน้ำมันตับปลาที่นี่นะคะมาจากนอร์เวย์นะคะ เราซื้อที่ห้างเออราเบียนะ ประมาณ 39 หรือ 49 นะคะ ถูกมากเลยนะคะ แต่ถ้าซื้อร้านขายยาราคาเป็นร้อยโครนนะคะ เพื่อนๆลองไปดูนะคะช่วงนี้เราก็ตกๆหน่อยนะคะ จิตๆ พูดเยอะอย่างนี้นะคะ ปกติพูดไม่เยอะนะคะ นึกอีกเรื่องหนึ่งได้นะคะ คือค่าบ้านที่นี่นะคะ ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์นะแพงมากนะคะ ประมาณ10,000โครนนะคะ หรือ 15,000 ถ้าอยู่ในเมืองใหญ่นี่20,000ขึ้นนะคะ 25,000ขึ้นนะคะ เงินเดือนนี่แทบไม่เหลือเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่เมืองไทยอย่าคิดว่าเรารวยนะคะ เราแค่รู้จักใช้เงินนะคะ เพราะที่นี่เราพึ่งพาใครไม่ได้นะคะ พึ่งพาได้แต่ตัวเองนะคะ